สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แอลบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าช่วงบ่าย รายการแรกช่วงบ่ายคุณลูกค้า คุณลูกค้าค่ะรายการแรกช่วงบ่ายของเราจะเป็นเสื้อกีฬารวม นะเสื้อกีฬารวมเลยนะ คุณลูกค้าค่ะรวมทุกอย่างกันเลยนะคะอ่ะขายแนวกีฬาอยู่แล้ว ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วมาทางนี้ค่ะแม่แม่ค่ะมาทางนี้มามามาทางนี้นะวันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะวันที่สิบค่ะคุณลูกค้าค่ะเดือนกุมภาสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่อ่าสิบห้า สิบหกเดือนนี้มีกี่วันคะน้ำยี่สิบแปดวันเอายี่สิบแปดหนึ่งบอกคือมีหน่อยแท้ขอเดือนนี้สามสิบห้ามือได้บ่
ยี่แปด อยู่ผู้เดียวโลด
เอา ล่าสุดว่าอยู่ผู้เดียวโหลดล่าสุดอยู่ผู้เดียวโหลดเสื้อกีฬารวมค่ะคุณลูกค้าค่ะเสื้อกีฬารวมกีฬากีฬากีฬาเป็นยาพิเศษเฮ้ยเฮ้ยคุณลูกค้าค่ะเสื้อกีฬารวมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะโอ้เขียวเหนียวซับแม่ ตัวนี้เป็นเขียวเหนียวซับค่ะเป็นของ Adidas ค่ะเป็นของ Adidas ค่ะคุณลูกค้าค่ะ Adidas นะอ่ะตัวนี้ด้านหลังเบอร์สองด้านหน้าเขียวเหนียวซับตัวแรกนะไปต่อที่สีเขียวเหมือนกันคุณลูกค้าค่ะอันนี้น่าจะเป็นมือโกอันนี้น่าจะเป็นเตะเป็นแนวกีฬา
กองหน้ากองหน้า
กองหน้ากองหลังกองได้หมดคุณลูกค้าค่ะเป็นแบรนด์ของ Adidas ค่ะคุณลูกค้าค่ะแขนยาวนะไซส์ประมาณไซส์ S คุณลูกค้าค่ะกีฬาตัวนี้เป็นงานอเมริกา สวัสดีคุณลูกค้าค่ะที่นั่งราคา เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะประมาณการค่ะเท่าไหร่นะคะมิน
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด บาท เอฟ ได้ เอฟ กันเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสวัสดีคุณลูกค้าสิบเอ็ดที่นั่งช่วงบ่ายอีกรอบจ้า <laughs> หยอกหยอกค่ะแม่แม่หยอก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 ไปต่อค่ะคุณลูกค้าค่ะหมวดนี้จะเน้นเป็นเนื้อผ้าไดฟิกนิดนึงนะเนื้อผ้าที่ใส่ง่ายจะตีกงตีกอล์ฟได้หมดค่ะคุณลูกค้าค่ะเล่นหมากฮงหมากเห็บนะนะได้หมดค่ะเล่นยงเล่นดีดยงดีดยางได้หมดค่ะลูกค้าค่ะเป็นแนวกีฬารวมถามหากีฬาอะไรมีมาหมด ปั่นจักรยานก็ร่วมรายการค่ะปั่นจักรยานก็ร่วมรายการตัวนี้เป็นเสื้อปั่นจักรยานไซส์ประมาณไซส์ S ค่ะคุณลูกค้าค่ะไปอุ้ยตัวนี้ตีกอล์ฟได้เลย น่ารักหรือจะใส่ลำลองอยู่บ้านสบายๆก็ได้สีแดงค่ะแบบนี้ก็ได้แนวกีฬาเราเยอะมากคุณลูกค้า ตัวนี้เป็นงานเมกาแล้ว ซี ไอ หรือว่าจะเป็นน้องปลากระเบนก็ได้ ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทคุณลูกค้าค่ะสนใจก็ ซี เอฟ ได้เลยหรืออยากได้เป็นงานเมกาแล้ว เอส พี ก็ได้ค่ะตัวนั้นก็มีนะคุณลูกค้าค่ะงานกีฬาเราเยอะมากหรือจะเป็นท่อนล่างก็มีนะท่อนล่างเราก็จะมีเป็น กางเกงกีฬาขาสั้นก็มีนะคะหรือว่าจะเป็นกางเกงวอร์มกางเกงผ้าร่มก็มีนะหรือว่าอยากได้เป็นงานเป็นแบรนด์นะคะเราก็จะมีเป็นงานยุโรปนะแม่นะอ่าตัวนั้นจะเน้นขายาวนะคะแบรนด์ล้วนก็มีนะคะรู้หลากหลายหลากหลายหลากหลายแนวกีฬานะคะ อ่าไปต่อเป็นอุปสรรคมากเลยใช่ไหมคะน้ำ <laughs> ตุ๊กตาเป็นอุปสรรคใช่ไหมคะน้ำค่ะล่าสุดสีแดงค่ะ สีแดงแบบนี้ก็มีเป็นแบบว่าเสื้อบอลเสื้ออะไรนะคะ
เสื้อบอล
เสื้อบอลค่ะน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มีนะคะลูกค้าค่ะอาจจะมีเป็นเบอร์ด้านหลังก็มีหรือว่าจะเป็นเรียบๆนะคะสีเหลืองเรียบๆแบบนี้ก็ได้สโมสรอะไรยังไงคุณลูกค้าค่ะเราลุ้นไปพร้อมๆกันตัวนี้ packing มาน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลค่ะคุณลูกค้าค่ะเราให้ทั้งหมดนี้เลย ยังไม่ผ่านสักตัวเลยนะ อ่าชอบกระสอบนี้ไม่ต้องลุ้นค่ะแม่แม่ค่ะได้ตามรีวิวนี่เลยนะหรือว่าสายลุ้นค่ะเอากระสอบใหม่ไปเปิดเองไปลุ้นเองก็ได้ปั่นจักรยาน รหัสนี้คือต้องแจ้งก่อนเลยว่าแยกกลุ่มคุณลูกค้าได้ด้วยเป็นแนวกีฬารวมปั่นจักรยานแบบนี้ขายดีรอบหน้าเอาปั่นจักรยานล้วนอู้หูสวยอะ ได้หมดเลยอะแม่ไปต่อค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นของฟิลล่า แล้วก็เป็นแขนยาวนะคะเป็นเนื้อผ้าไดฟิกนะคุณลูกค้าค่ะแนวกีฬาอ่าคุณลูกค้าน่าจะคุ้นคุ้นตากันเลยว่าเป็นเนื้อผ้าที่ใส่แล้วนิ่มใส่สบายแล้วก็ระบายเหงื่อได้ดีเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของ Nike Nike เป็นแนวคอปกคอโปโลค่ะคุณลูกค้าค่ะไซส์ประมาณไซส์ M นะสำหรับตัวนี้ Nike มีมา Fila มีมา Under Armour มีมานะคะ Adidas มีมาโอนาวีค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของโอนาวีสี เหลืองนะคะเขียวนะเป็นแนวกล้ามแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นแขนยาวแบบนี้ก็ได้ใส่ อ่าคุมกันแดดกันลมกันหนาวได้หมดเลยถ้าเป็นแขนยาวนะแม่นะเป็นแขนกุดแบบนี้บ้างเป็นสไตล์แนวกีฬาฟิตนองฟิตเนสได้หมดค่ะคุณลูกค้าค่ะใส่วิ่งใส่เล่นใส่เที่ยวได้หมดเลยแนวกีฬานะลูกค้าบางท่านเชื่อได้เลยค่ะบางท่านนะไม่เคยออกกำลังกายเลยแม่ ยกตัวอย่างเช่น
พี่แอล
ว่า มีคนยกตัวอย่างด้วยยกตัวอย่างเช่น แอล ซื้อเสื้อกีฬาบ่อยมากแต่ไม่เคยออกกำลังกายคุณลูกค้าค่ะยกตัวอย่างน้ำนะก็ชอบชอบนะรองทงรองเท้านะคุณลูกค้าค่ะเรามีทุกรุ่นวิ่งไม่วิ่งเรามีหมดแต่ว่าไม่ออกอ่าอันนี้คือส่วนตัวนะแม่นะส่วนตัวนะเพราะว่าออกกำลังกายบางทีนะของมันต้องมีอ่ะแม่กีฬารวมกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ฮ่าให้นะคุณลูกค้าค่ะฮ่าให้ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทเป็นเสื้อปั่นจักรยานกระทิงแดง
เลดี้บูทอ่ะ
เลดี้บูนเหรอคะ
ใช่ใช่
อาดิดาสค่ะ
เสื้อเสื้อเอาเลดเลดเลบู
เลด
มันสำหรับคนที่แบบคนที่อเวนเจอร์เนี่ยจะมีเสื้อประมาณเนี้ยใช่คือคนที่แบบว่า
อเวนเจอร์ อเวนเจอร์
เล่นกีฬา
ผาดโผนอ่ะ
อ๋อแนวลุยๆ
ใช่
นะคะแล้วใส่ตัวนี้ไปจับปลา ลุยๆได้ปะ
อะไรนะ
<laughs> หยอกหยอกใส่ตัวนี้ก็ไปจับปลาก็ได้ คือบางทีแล้วก็แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกสีดำเรียบๆจ้า ได้หมดค่ะ คุณลูกค้าค่ะได้หมดได้หมดนะ สนใจก็ ซี เอฟ ได้เลยค่ะแม่ เอาเร็วๆ เอาด่วนๆนิดนึงนะคะราคาของเราค่ะ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอาสนใจ ซี เอฟ ด่วนๆได้เลยนะคะป้าดเอาหอยท่านเด้อไอ้นะคะ
เมื่อกี้ไนกี้
อะไรนะ
เมื่อกี้ไนกี้
อ๋อไม่กี้ไนกี้น้ำอ่ะไม่กี้ไนกี้อ่ะนะไม่กี้ไนกี้เอาพี่ไม่ได้ดูมินมินก็ไม่ได้ดูพี่ก็นึกว่ามินอ่ะดูให้พี่ก็ไปเลยเลย
บอกพี่แอบไม่ฟัง
อ่า ไปต่อค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้ของ Reebok นะคะ ด้านหน้า ด้านหลังสวยเลยเนาะอันนี้เป็นอะไรดี
อันนี้เหมือนเสื้อฮอกกี้อะ
เหมือนเสื้อฮอกกี้ กีฬารวมเนาะกีฬารวมทุกอย่างเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะถามหาอะไรมาหมดสีฟ้าค่ะ เล่นหรือเปล่าคุณลูกค้าคะอาดิดาสค่ะอ่าแนวกลุ่มทำงงทำงาน บางทีก็ซื้อไปหารกันใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าอยากได้ราคาที่ลดลงกว่านี้นะตัวนี้เป็นของ ไนกี้แนะนำค่ะแม่แม่ค่ะ ซื้อสามกระสอบได้ส่วน หนึ่งพัน บาทนะซื้อสิบกระสอบนะคะลดทุกกระสอบกันไปเลยนะคะ ซื้อเยอะเราก็ลดเยอะนะจ๊ะหรือว่าแม่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ คุณลูกค้าขาสามารถสั่งได้เลยนะ บริษัทบัคของเรานะคะอ่าสั่งมีเยอะมากตั้งแต่ช่องทาง TikTok หน้าเว็บไซต์นะคะ โทรสอบถามหรือจะเป็นช่องทาง Facebook ตรงนี้ก็ได้นะหรือว่าจะเป็นหน้างานก็ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะบริษัทบัคของเราเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นแล้วก็เป็นช่องทางอ่า Instagram ค่ะคุณลูกค้าค่ะหลากหลายช่องทางนะคะไนกี้สีชมพูจ้าอุ้ยเนื้อผ้าดีมากอะเนื้อผ้า Dri-FIT อะเนื้อผ้าดีเลย แต่ว่าสำหรับเรื่องแบรนด์แท้เราไม่แท้เราไม่ได้การันตีนะแม่นะขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าดูเป็นด้วยนะจ๊ะอันนี้ยี่ห้ออหย่างเนาะค่ะสิบน่ารักมากเนาะน่าจะเป็นแบบรูปคนเตะฟุตบอลนะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านักฟุตบอลชื่ออะไรกันบ้าง เราต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งนะแม่นะ แต่ว่าแนวกีฬาตัวนี้รวมมาหมดค่ะ กีฬาทุกประเภทรวมมาหมดเลย แต่ว่าเราไม่ได้การันตีว่ากีฬาประเภทไหนจะมาเยอะจะมาน้อยนะคะ แต่ว่าสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจ สิบเอ็ด ท่านนะตอนนี้แม่แม่ เอฟ ได้ เอฟ กันเลย เอฟ ได้ เอฟ กันเลยค่ะ สิบกระสอบลดทุกลูก แล้วก็จะมีราคาเหมาด้วยฟิลล่าค่ะ แบรนด์กีฬาก็จะเยอะๆนิดนึงนะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับหมวดนี้ไปต่อที่ Adidas ค่ะ สีดำเรียบๆป๊าดโหลดเนาะตัวนี้สิบ สิบสองจุดเก้าเก้า เอส ค่ะ สิบสองจุดเก้าเก้า เอส ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไปต่อที่ Adidas สีดำโอ้โหป้ายแท็กตรงคอ Adidas Adidas ดาดดาดดาดดาเลยแม่ โอ้โห อาดิดาสสีดำเรียบๆไซส์ประมาณไซส์ S ค่ะ หญิงชาย รวมรวมมาค่ะ ถามหาหญิงมีถามหาชายมาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เอาง่ายๆกีฬานี่บางทีเราแยกประเภทไม่ออกนะแม่นะ หญิงชายสามารถสวมใส่ด้วยกันได้นะคะยิ่งเป็นแนวกีฬารวมนะคะ ก็สนใจก็ ซี เอฟ อุ้ยสีส้มเหมือนกันเลยค่ะ
แปด
แฝดไม่แฝดค่ะ แฝดค่ะไม่แฝดค่ะ
แปด
แฝดค่ะ แฝดก็ได้ค่ะ สีส้มเป็นคอปกค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แฝดนะคะ ด้านหลังของเราค่ะแม่แม่ค่ะ ได้ทั้งหมดนี้เลย คุณพี่ผ่านได้ผ่านนิดๆหน่อยๆนะคุณพี่นะ ผ่านได้ผ่านนะคุณพี่นะไม่ทันแล้วก็ผ่านแบบผ่านไปบายได้บ้างได้คุณพี่เด้อ <laughs> สีเขียวเหนียวซับค่ะ ไปต่อน้ำไทยๆด้านหลังพี่เบอร์อะไร
แปด
โอ้ยไม่ใช่น้ำสาม
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
<laughs> น้ำ น้ำสุ่มไม่ถูกเลยอะ แปดสามหรือเปล่างวดนี้ <laughs> น้ำด้านหลังเบอร์สามค่ะ สามค่ะ น้ำว่าอย่า อย่าทาย อย่าทาย แบรนด์เยอะมาก ฟิลล่าค่ะแม่ แบรนด์เยอะจริง อุ้ยแบรนด์หลายอีหลีเดบางทีนะไม่ได้หยิบให้ดูก็มีนะแม่อาดิดาสนะแต่ว่ากระสอบนี้คืออาดิดาสเยอะมากอาดิดาสตั้งแต่ตัวแรกแม่ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอาดิดาสอยู่ค่ะอาดิดาสต้นทุนสี่สิบเท่าไหร่นะคะมินสี่สิบเจ็ดบาท Under Armour สี่สิบเจ็ดโอ้โห เขาเป็นคล้ายๆกับเสื้อกล้ามฟิตเนสนะแม่โอ้โหเลิศในกล้องเลิศไหมอ่ะ
เลิศค่ะ
ดูก่อนได้ไหมอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นเหมือนเสื้อกล้ามฟิตเนสค่ะ ตัวนี้เป็นของ Under Armour แม่อู้น่ารักมาก สีแบบฟ้าอ่อนๆน่ะ ฟ้าเหมือนฟ้าพาสเทลอ่ะแม่ น่ารักอ่อนๆน่ะ Under Armour ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไปต่อกันรัวๆนะแม่นะ ไปต่อกันเร็วๆเลยนะแม่นะ Under Armour ค่ะ ตัวนี้เป็นของ Under Armour งาน ไอ ที เราลงวันเสาร์ บางรายการยังพอมีเยอะมากคุณลูกค้าขาบางรายการแปลกแหวกแนวมาใหม่ก็มีนะ สามารถทักหาพนักงานขายด่วนๆเลยโอนาวีค่ะแม่โอ้โหตัวนี้เป็นเสื้อคลุมค่ะ อุ้ยตัวนี้ใส่กันแดดได้เลย แล้วเป็นเนื้อผ้า Dri-FIT แบบยืดหยุ่นได้ดีอะ Under Armour Size S ค่ะแม่คะ Under Armour Size S ค่ะ น้ำทาอีกสักหนึ่งครั้งเป็นเบอร์
สองอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะห้าสิบเอ็ดค่ะน้ำค่ะห้าสิบเอ็ดค่ะ
กว้างเกิน
ห้าสิบเอ็ดกว้างเกิน พี่ต้องถามน้ำว่าหนึ่งถึงร้อยน้ำเอาเบอร์อะไร
ศูนย์อ่ะ
เอาไม่ใช่อะน้ำไม่ใช่อะผ่านเปลี่ยนตะกล้องกล้วยไปดูอ่ะไปสีฟ้าค่ะ ไปต่อค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้ด้านหน้าเป็น อันนี้เป็นฟุตบอลได้เนาะ
ได้
เป็นเป็น
เอาฟุตบอลใช่
เป็นฟุตบอล ด้านหน้า ด้านหลังเบอร์สิบสี่ค่ะ
เบอร์สิบสี่
ตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อุ้ยเท่สวยสี่สิบเจ็ดบาท อยากได้ต้นทุนที่ลดลงกว่านี้ อยากได้ราคาที่ soft ลงกว่านี้ แม่แม่ค่ะ แอลมีวิธีให้คุณลูกค้าสาม step step แรกค่ะแม่คะสองหมื่นลดหนึ่งพัน step ที่สองค่ะแม่คะสิบกระสอบลดทุกลูก step ที่สามค่ะแม่คะซื้อราคาเหมา แม่ เอา step ไหนก็คุ้ม แต่ว่าแอลว่านะ step เหมาคุ้มกว่า เช็คราคาทักทาย หาพนักงานขายก่อนก็ได้ เบอร์ที่นอกเฟซนะตรงนี้ค่ะแม่ขาเบอร์ลงท้ายสองสี่เจ็ดเจ็ดก็ดีนะแม่
แปดเลขแปดก็ดี
สองสี่เจ็ดเจ็ดก็ได้ค่ะ ก่อนนี้ นางบอกว่านางจะไม่ลื้อแล้วนะ นางบอกว่านางจะไม่ลื้อนางเดี๋ยวพี่ช่วย ลงท้ายอะไรคะนาง นะลงท้ายอะไร สองสี่เจ็ดเจ็ด
สามศูนย์สามหนึ่ง
เอาสามศูนย์สามหนึ่งแต่ละคน
ลูกค้ารวมกันหมด
ลูกค้ารวมเอากันหมดเลย เอามาตุ้มรวมกันหมดเลยอ่ะหยอกหยอกค่ะแม่ขาโทรหาใครก็ได้ขอให้โทรนะคะบริษัทบัคของเราหรือพนักงานขายของเรา ยินดีบริการคุณลูกค้าทุกท่านค่ะแม่ขาจะเป็นลูกค้าใหม่ก็ได้ จะเป็นลูกค้าเก่าก็ดีกับคุณลูกค้าขา เราขายหมดทุกอย่างที่ขวางหน้า หนังสือพิมพ์เราก็ขายกระเป๋าเราก็มีรองเท้าเราก็มีคุณลูกค้าขาหมวกเราก็มานะคะคุณลูกค้าขาเอาง่ายๆ บริษัทบัคของเราขายทุกอย่างค่ะแม่ ขายทุกอย่างแต่ขายยกขายเหมานะแม่นะ ไม่ได้ขายเป็นชิ้นไม่ได้ขายเป็นตัวนะคะสำหรับหมวดนี้เหมือนกัน ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะแม่ อันนี้มือหนึ่งนะจ๊ะราคา เก้าพันห้าร้อย บาทได้เสื้อกีฬารวมได้ค่ะหญิงชายนะคะถามหากีฬาอะไรมาหมดค่ะ คุณลูกค้าค่ะ จำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ชิ้นค่ะ ตกต้นทุนต่อชิ้นแม่ขา สี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้น อันนี้เป็นเพียงประมาณการนะแม่นะ แบบนี้มาเยอะๆ ต้นทุนจะลดแม่ เบาบาง ใส่ง่ายใส่สบาย แต่เนื้อกีฬาคุณลูกค้าขาไม่ต้องซีนะแม่นะ ไม่ต้องซีไม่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 ใช่ให้ลูกค้า ไม่ต้องซีเอฟนะแม่ ไม่ต้องซีเรียส แม่ขาเป็นเนื้อกีฬา เดี๋ยวลูกค้าเข้าใจผิดนะลูกค้าเก้าท่าน แม่ขาไม่ต้องซีไม่ต้องซีเรียสแม่ขาเนื้อกีฬาระบายเหงื่อที่ดีแพรของพี่กลับขึ้นมา อันนี้ถ้าเป็นแบบนี้เยอะๆแม่ต้นทุนจะลด คุณลูกค้าขาเป็นแบบนี้จะค่อนข้างหนักเขาเป็นเสื้อคอโปโลคอปกนะคะ ตัวนี้มาเยอะๆแม่ขาต้นทุน เพิ่มเล็กๆน้อยๆนะแม่นะ หมายถึงว่าเยอะๆนะแม่นะ แต่ว่าได้น้ำหนักเท่ากันแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าคะสี่สิบห้ากิโลนะคะป้าไปต่อ ไปต่อบอลอเลยแล้วกันเด้อ ไปต่อค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แบรนด์ที่เจอเยอะๆนิดนึงสำหรับรหัสนี้ก็จะเป็นของ Adidas ค่ะแม่ค่ะ อุ้ยฟุตบอลมาอีกแล้วค่ะ ฟุตบอลมาเยอะนะ ฟุตบอลมาเยอะเลย Adidas มาอีกแล้วจ้ะ Adidas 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 รัวเลยแม่ค่ะ Adidas รัวสีชมพูมาด้วยนะ เป็นเนื้อผ้าไนกี้ค่ะแม่ อย่างเช่นตัวนี้นะ บางทีนะ เรา มันเป็นเนื้อกีฬา ตัวนี้เอาแบรนด์ก่อนแม่ไนกี้ เนื้อกีฬาเหมาะมากสำหรับคนที่ไม่มีเวลารีดอ่ะซักอยู่แม่ ปั่นมาปุ๊บสะบัดสะบัดขึ้นไม้แขวนตากแบบนี้สบาย เนื้อกีฬานะแม่นะ แล้วเวลาเราใส่ค่ะ เป็นระบายเหงื่อที่ได้ค่อนข้างดีนะแม่นะอ่ะสำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นของไนกี้สนใจ เอฟ ได้เลยค่ะแม่แม่ค่ะ Under Armour ค่ะ Under Armour Under Armour Under Armour สี่จุดเก้าเก้า Under Armour ค่ะ คุณลูกค้าค่ะอ่าเป็นของ Superman นะ Under Armour เด้อ <laughs> Under Armour จะไปหมอลำแล้วเลยวันนี้ ไปต่อที่ฟิลล่าเอาน้ำแบรนด์เยอะมาก
เยอะค่ะ นี่นั่งดูอยู่นี่เยอะมาก
ฟิลล่าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ บางตัวพี่อาจจะหยิบแคบไม่ทันนะ บางตัวอาจจะ อ่า
อาดิดาสค่ะ
นางขารับรับโทรศัพท์ให้พี่หน่อย Adidas ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของ Adidas ค่ะ อ่า ไปต่อที่ Adidas อุ๊ย Adidas ตัวนี้น่ารักมาก Adidas ตัวนี้น่ารักมากค่ะ น่ารักมาก ขออนุญาตดูป้ายตรงแบรนด์ค่ะ คุณลูกค้า แล้วไซส์ประมาณ S M S ก็ได้ M ก็ได้ สวยมาก คุณลูกค้าค่ะ สวยเลย S M นะคะสำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นแนวลายเหมือนลายทหารลายพราง เป็นของ เอ็น บี ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของ เอ็น บี นะคะ เนื้อผ้ายังคงเป็นคอนเซปต์แนวกีฬานะแม่นะ โอ้โห ระบายได้ค่อนข้างโอเคเลย ถึงจะเป็นแขนยาวไม่ต้องซีเรียสค่ะแม่ค่ะอ่า เพราะว่าตัวนี้นะ ระบายเหงื่อได้ดีเป็นของ Nike จ้ะ ตัวนี้เป็นของ Nike ไซส์ประมาณไซส์ L ได้ เอ็กซ์ แอล ได้นะคะ มาเลยรัวๆมาเลยแชมเปี้ยนค่ะ เป็นแนวเสื้อกล้ามค่ะแม่ เอ็น บี ค่ะ ตัวนี้เป็นของ เอ็น บี ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นแบรนด์ของ เอ็น บี นะคะ ไปต่อกันรัวๆ ไปรัวๆ ไปต่อกันเลย ไม่รอเลยแล้วกัน ไม่พักเลยแล้วกันสำหรับแบรนด์อู่น้ำ อันนี้คือแบรนด์
ไนกี้
โหทำไม
เขียวปิดแต่ว่าหนูเห็นตรงคอ
ไนกี้ค่ะ ตัวนี้ไนกี้ ไนกี้ สัญลักษณ์ไนกี้คือใหญ่มาก สีดำเรียบๆจ้า ไปต่อจ้าที่แชมเปี้ยนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แขนยาว แต่ว่าเนื้อผ้าก็ระบาย อ๋อ ตรงนี้มีเป็นแบบว่าให้ใส่แบบใส่นิ้วอ่ะแม่ ใส่นิ้วตรงนี้ได้ เนี่ยค่ะ ใส่นิ้วแบบนี้ได้ด้วย กันแดดได้ด้วยนะแม่ บางทีกันแดดได้ประมาณนี้นะคะ อ่า ใส่ตรงข้อนิ้วหลังมือ ไม่ให้หลังมือดำนะ หรือจะเป็นสไตล์แบบนี้ก็ได้ สนใจ ซี เอฟ ด่วนๆค่ะ ลูกค้าค่ะ ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ โอ้โห ได้หมดเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ จะ เอฟ กระสอบนี้ก็ได้ หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ดี ถ้าเป็นสกรีนแบบนี้ติดๆมาแนะนำให้คุณลูกค้าไม่ดึงนะแม่นะ
เอ็นบีนะคะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ ถ้าสกรีนแบบนี้ติดมานะแม่นะ แนะนำนะให้เอาไปแช่น้ำสักประมาณ สามสี่ เดือนนะแม่นะ
เกินไป เกินไป
เกินไป
นานไปอะ
หยอกหยอกคุณลูกค้าค่ะให้ไปแช่น้ำสักนาทีสองนาทีเนาะเดี๋ยวเขาจะสกรีนก็จะดึงหลุดออกมาเองนะคะคุณแม่ไม่ใช่สกรีนแตกนะแม่นะให้เขาคลายตัวนะแม่อุ้ยหยอกลูกค้าหยอกเยอะเกินหยอกเยอะเกิน
รอลูกค้ามาตามอีกนะ
หยอกตลอดเลยลูกค้าบอกเริ่มจะรำคาญแล้วนะ สิบเก้าจุดเก้าเก้า เอาไม่ใช่ค่ะ สิบห้าจุดเก้าเก้า เอส สิบห้าจุดเก้าเก้า เอส ค่ะแม่ค่ะ
ไปห้อยเลย
ป้ายห้อยมือหนึ่งเป็นลูกมังกรหรือสิงโตคะ
กิเลน
กิเลน กิเลนเหรอ
ใช่ค่ะ
กิเลน แล้วเป็นป้ายมือหนึ่งอะแม่ แล้วด้านหลังเป็นรูปกิเลน โอ้สีฟ้าแขนกุดแบบนี้ก็มานะคะ ไปแล้วเหรอคะพี่ตีโอ้โห
ไปแล้ว
พี่ตีถอยเร็วนะ
หันมาไม่มีใครอยู่แล้วไม่มีใครอยู่แล้ว
<laughs> งานนี้ก็พี่ตีก็พี่ตีเถอะปกติก็จะได้บอกว่าขอบคุณร้านนี้พี่ตีไปแล้วไปแล้วอุ้ยสีแดงตัวนี้เลิศมาก ด้านหน้าเป็นไซส์ L ค่ะ แล้วเป็นเบอร์หนึ่งหนึ่งในใจเสมอ ไปต่อสีดำ สีดำค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของ เอ็น บี อุ้ยแบรนด์เยอะจริงนะ เอ็น บี ค่ะ แขนยาวไซส์ประมาณไซส์ S ไซส์ M ค่ะแม่ เอ็น บี นะคะ ไปต่อ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ แขนยาวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อันนี้ปั่นจักรยานก็ได้นะ หรือจะใส่เป็นฟุตบอลก็ได้
ตกปลาก็ได้
ตกปลาก็ได้ ได้หมดค่ะ คุณลูกค้าค่ะอ่ะ ได้หมดเป็นสกรามนะคะ เป็นแฟร์กล้ามฟิตเนส ตัวนี้เป็นกล้ามฟิตเนสคุณผู้หญิง นี่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าอยากได้แบบนี้นะ แนะนำให้เอา sport bra ไปอีกหนึ่งกระสอบ สามารถขายคู่กันได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ไปต่อประมาณแบบนี้ค่ะ สวยเลิศเลยขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะแม่นะ ขอบพระคุณด้วยนะคะ ตั้งแต่คลิปแรกนะคะ ตั้งแต่นาทีแรกจนจะจบไลฟ์จบคลิปเลย ขอบพระคุณคุณลูกค้าเจ็ดท่านนะตอนนี้ขอบพระคุณจริงๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะที่เข้ามาดูนะคะ โอนาวีปิดท้ายด้วย Adidas ค่ะแม่ Adidas S ทับ P ค่ะ Adidas S ทับ P ใช่นะ
ทับพีแต่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทับ P จากข้าว S ค่ะ ไซส์ S ค่ะ ไซส์ S ก็ได้ M ก็ได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นของ Adidas Polo นะ โอ้ ขอบพระคุณคุณลูกค้าด้วยนะคะ ขึ้นไม้แขวนแล้วสวยนะแม่ เวลาขายนะ เสื้อกีฬานะตากล้องเข้ามาหาพี่นิดนึงค่ะนะ เสื้อกีฬาข้อดีของเขาค่ะคุณลูกค้าค่ะ ไม่เสียหาย ไม่มีกลิ่น ไม่ชำรุด ไม่ขาด ไม่กระดุมแตก แม่ขาขึ้นไม้แขวนมันนี่สวยเลย อันนี้เราเพิ่งแกะจากกระสอบหนึ่งหนึ่งกระสอบสี่สิบห้ากิโลนะ เราขึ้นไม้แขวนแล้วจะสวยแบบเนี้ย อันนี้ก็เริ่มจะคลายตัวแล้วนะ คุณลูกค้าเริ่มจะคลายตัวแล้วนะ ไม่เปื้อนเหมือนตัวนี้นะ ไม่เปื้อนไม่เสียหายไม่ชำรุดนะแม่ขึ้นไม้แขวนขายได้เลย ลดต้นทุนด้วย ถ้าอยากเอาไปขายเลยช่วงเย็นๆนะคะ เราแนะนำเอาไปรีดเตารีดไอ้น้ำนิดนึง เพื่อให้เขาคลายตัวเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนนะคะสำหรับรายนี้หมวดนี้เป็นเสื้อกีฬารวมค่ะ เป็นงานอเมริกาน้องปลากระเบน เก้าพันห้าร้อย บาท ต้นทุนต่อชิ้นเหลือ สี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้น ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดตั้งแต่ต้นคลิปยังจบคลิปนะคะสำหรับไลฟ์นี้หมวดนี้แอลขอบคุณค่ะ